สบายดีเด้อสบายดีสบายดี โดยสบายดีช่างหลาย โดยแยกวงจากช่างลีแล้วบ่ แยกแล้ว <laughs> โดยโดย อ่าพี่น้องเอ้ย ดังดังอะไรแยกบ่ดังอะไรแยกวง
จังว่านี่แหละ
<laughs> เออ สบสบายดีอ่าน้องบิวมาขี่รถน้ำอาวมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ยูริ
จ้าแล้วล่ะ
เออแขกมาจากทางใดซะนี่สบายดี เออพี่น้องเอ้ย
มาแต่กลางบ้านมาบ่มีข้าวกินบ่ได้เห็นนะ
มา มาขอข้าวกินบ่ <laughs> เออพี่น้องเอ้ยอ้ายลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ใครจะโทรมาน่ะ
โอเคเนาะพี่น้องเนาะเปิดคลิปมา อ่าเจอเจอกับแสงแดดจ้าๆแดดร้อนๆพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยเอากราบสบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อ ตอนบ่ายๆเนาะเบิดสุขุทุกคนพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ายของวันที่หนึ่งมีนาพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเจ้าเป็นเดือนใหม่แล้วได้บาทนี่พี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ อ่า สิ้นมีนา สิ้นเดือนมีนากับเมษาแล้วบัดนี้สงกรานต์แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เจ้าจันยันนี่เข้ามาแล้วพี่น้องเทศกาลปีใหม่เนาะอาบอลีกำลังเดินทางไปเฮือนน้องบิวพี่น้องเอ้ยเนาะไปห้านค้าน้องบิวนี่แหละ ปั๊บนี่สบายดีลูก สบสบายดีอ่าน้องบิวมาขี่รถน้ำอาวมานี่พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า ยูริ
จ้าแล้วล่ะ จ้า
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
<laughs> เบิ่ง
กำลังสิพากันไป เพื่อนน้องบิวหั่นน้องบิวก่อนไปกินข้าวกินน้ำอยู่หั่นพี่น้องเอ้ย อ่าครับ เนี่ยเฮ้ ไปดิ
ดีใจ
พอดีบอลลี่สิพา ยูริออกข้างนอกก่อนก็เลยแวะไปกินข้าวหั่นน้องบิลลี่ก่อนแล้วก็ สิออกไปข้างนอกพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีน้องบิวเพิ่นมาเอาหน่อไม้ กับเมย์เพิ่นอยู่เพื่อนบอลลี่ก็เลยอันนั้นเมย์เพิ่นเมื่อก่อนแล้วก็เลยให้ ทางอันน่ะน้องบิวมานั่งรถมานำบอลลี่ว่าซั่นเนาะ
เฮ็ดยัง
อ่าเตอ
ยังบ่แล้วบ่
ไปไป
อืมสร้างหลายอยู่นี่บ่
หืมทางหลายอยู่นี้ปุ๊บแม่นทางหลายอยู่ร่วม้กันนี่
สร้างหลายอยู่ โอ โอ้
หลายคู่หลายคน พี่น้องเนาะ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนทีมงานใหม่แล้วเนาะ
อืม ปลาช่างลี่เลยบ่
ปะสร้างดี
นี่ก็เล่นกินข้าวอยู่นี่ก็ได้นะกระทึกนึกน้องอยู่
มาขบกัน
อ่าฮะ
อย่าพาลูกอย่าพาลงลูกอย่าพาลง
พอเด้อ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 พอพอก่อนพอก่อน
วิ่งอย่าเพิ่งลงลูกได้
พอก่อนเด้อพอก่อนเด้อ เฮ้ยพอเด้อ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 โอเคลงมา ไปเด้อ
แม่มันได้เป็นหยัง ใช่งานแล้วยากได้แบบนี้ยากอีแม่น ไม่มี
โอเค
อ่าน
นี่ปักแล้ว ต้นนี่ก็ปักเลย ลงมาเลยลูกใส่ใส่
มาเด้อมาเด้อ
หาเกิบเพิ่นอยู่
น้อยเด็กน้อยมาใช่นะ
อืม
เก็บลำทางนี่จ้างโดนคนสามคนน่ะนะโดนจากจักแม่กี่ไรนี่
อืม นี่
มาแต่ใช่น่ะ
เออมาแล้วบ่
เออ
นี่ดีบ่นี่ นี่ดีบ่นี่
แต่งอยู่ติ
สบายดีสบายดีทางนี้
สบายดีกินข้าวเด้อ
เออแขกมาจากทางใดซะนี่สบายดี เออพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยบ่มีข้าวกิน
มาแต่กลางบ้านมาบ่มีข้าวกินบ่ได้เห็นนะ
มา มาขอข้าวกินบ่
มันเกิดมันเกิดได้
เอ อพี่น้องเอ้ยอ้ายลุงเฮิมพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่า
ใครจะโทรมาน่ะ
อืม มามาพอดีฮะ
เรื่อง
แต่ผู้ตู้อยู่พุ่นน่ะ พอดีแล้วมากินข้าวน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
อยู่ดีกับไปบ่มันนี่
ไปไปไป กินข้าวก่อนยังบ่ทันได้กินข้าวอยู่ได้นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ไปใช้อยู่ดิ
นี่
อืม
เออเป็นวัดเป็นไอไปเลย
อืม
ระวังเป็นปอดเด้อ
อืม อืม
เลื่อนเป็นปอดละ
อืมอืมอืม
ไปข้างนอกมันเป็นหยัง
เอาบ่จ้ามันแน่แม่มันแบบพอเด้แบบเพิ่นดอกกังจัง อยู่แบบบ่ตื่นหูตื่นตาเตื่อ
มันหาแม่มันนะ
ได้ออกมาทำอิฐนะ
เป็นยังไงแล้วแต่เป็นยิงเนาะ กัมพูชาก็ได้พอ
คนคนหุ่นดีนะ
แกงจัง อยู่บ่ลูกบ่
หุ่นดีนะนางเนาะเอาเห็ดของน้องความไม่ได้กินเท่านั้นลูก
หุ่นได้แม่หุ่นได้แม่
เหนียวอยู่มันเหนียวอยู่ของง่ายแล้ว
เอ้ย
เออชอบมาชอบมึงน้องกินเด้อเด้อ
น้องนิ้วอยากไปจัง
คันได้พ่อมันจำน้องบิวแล้วป่าน
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ออกมาตอนแรกกันเนาะป้า
เนาะ
เห็ดแก้มเพิ่นก็
อ่า
โสดอยู่
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ตอนแรกนั้นใหญ่
นี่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 ยืมตู้เนาะไปยาน้องเนาะ
พันลูก เอาน้องยีน้ำเนาะ ให้น้องยีน้ำบ่
กินอยู่
ห่วงมาเพิ่นเลย
เอ้า
เอ้ยเป็นอันนี้หมด
กิน
ฮานดู
ข้าว ข้าวต้มเอา
หมดนั่นน้องไม่ได้นะดูเลยนะ
อืม มันน้ำไม่เลย
อย่าไปแน่ป่าน้องใหม่มันจะหาคนน่ะทางพายน่ะ
ถือน้องใหม่ในแห้งคักนะฮะ
อืม
อย่าไปนั่งพัก
พี่มานั่งให้แม่พี่ดู มาไหม
ไป
จะเดินไกลน้องวะ
ไปแล้วยังไม่ยัง
อ
ย่าพี่นะอีมี่มึงกัน
ื ม
กระทำกระเทียมน้องติ
เออเห็นนางไกลน้อง
ตัวมานั่งข้างนี่ตัวมานั่งข้างนี่มา
พี่มานั่งพี่ลูก พี่มานั่งพี่
ยันตีมาแต่พูดนั่งข้างนี่นะ
เอาลงก่อนเกือบอ่ะ
นั่งข้างนี่เออ
อืม
ว่าผมมันจ้ามันละไม่ใช่แมงกันจุ่มกัน ว่าเต่าไปช่วงแล้ว
ลงมาวะ
กินได้ลูก
เท่เนาะ
นี่
อืม
กินได้บ่ข้าเขียวแล้วเจ๊
เอา ไป
นี่มันของจริงนี่มันของแท้
น่ะมานั่งกินข้าวกันแล้ว
เออจำน้ำบ่ลูกบ่
ยังไม่ทันได้กินได้ว่าจะมากินนี่แล้ว
เอาเข้ามา
เอากินฮะ
มามากินข้าวกินนี่ก่อนเอา
เออผูกลงหมุงนะ
อันนี้จะ โอ้โอ้ย
อืม
ชิ้นทอด
เอาข้าวจ้ามมาดูเปล่า
อืม กินน้ำกัน เนาะ
ที่มานั่งให้แม่ให้แม่จะเปิดมาไว้
อืมอืมไปนั่งน้ำประตูผมมะม่วงก็มี
โอ้ย
พี่น้องเนาะมะม่วงส้มมะม่วง
มาไว้ลูก
จ้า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 
ปิ้งไก่ ขนมจีนข้าวปุ้น อ่าอันเดียวกัน
อืมจ้ามันหรอก
อืม
ของจ้าน่ะ มาเนี่ย
มื้อได้พอโตชิมาน่ะ หลายมื้อแล้วนี่เนาะอ่าโธ
สี่คืนน่ะ
ตั้งไหนเนี่ย
สี่คืนห้าคืนเลย
เอาของฝากแม่กินเด้อ เห็นบ่
ปักช่องผู้
พอมานะเอาของฝากแม่กินเด้อ
ปักเชปักเชใครจะได้ปักช่อง
เกลือแล้ว
ปักช่องเด่นนาวเปล่า
มันตายแล้วมึง
อ้าวหนังเกลือก็มากระลัก
อ๋อใส่กรอกชีพีได้นี่
เอามาน้ำลุงบุญลุงบุญมาก่อน ผักกะหล่ำหมากคือช่างหมดมา
อืม
หมักมือได้
เออผักกะหล่ำเออคืออยากเอาเยอะผักกะหล่ำก็มาคือ
มักเวอร์บ่
เกิดมีอยู่จิ
อืม
อืม
หมักมือได้อะไรกับผักกาดขาว
แต่เจ๊ไม่ได้ตามเจ๊ครับ
ไปบักเบอร์บักเบอร์แบบเจ้าบ่บ่พอแต่แล้วผมก็กินเจียวกู
โอ้เท่เลย
ฮึ
เท่อยู่
ก็มังเบอร์เขายังงงหมด
อืม
เอ้าแต่ตัวเองยังไม่จักเลยว่าเขาเสมอเขา ไปกินเยอะ
เป็นขังแห้งแค่ไหน
ผักยังเงินผักกูนะ
นี่เหลือของ
มามาพี่น้องข้าวเช้าแล้วนี่
เออเปิดเดี๋ยวจะมา
บ่ายสอง
เอาดีมาก่อน
เดี๋ยวได้มันจับกล้องให้ไอดีได้ไหมไอดีกินของ
ฮะเอากินอยู่แล้วกินอิ่มมา
อิ่มเลยนะ
อิ่มเอาอิ่มมันก็มาค่ะ หาเนี่ย หาได้ไม่ใช่แล้วหาหา อืม กินยากกินง่ายก็แล้วยากกว่า
กินกันเด้อยังแค่
เดี๋ยว
จังหรือ
อื ม
อ้วนก็คือเห็นมาเลยบิวไปทะไปเที่ยวเมื่อไร
เมื่อแม่ไง บ่ปามลูกนุ่งบุญเมื่อยเด้
ไปแท้น่ะ
มาตลาด
อืม
ไปเบิ่งอันนี้มอง
พาลูกชายไปเบิ่งโรงเรียนว่าสิเรียนได้บ่
นอนสาธิตบ่
แม่น
อืม
ไปก็เจอผู้ชายเพิ่นนะสาวเปียวหันแล้ว
อ๋อเดียวกันบ่
โดยโดย
แม่มันให้บ่ดื้อบ่ตีไหม
อ่า อยู่โดยครับไปอยู่พังพุ่นก็ได้
เฮาลูกบ่ชอบฮะ
อย่ามันแจ้งนี่นะ
ลูกก็ให้แม่ก็ให้เพิ่นว่ะ และหลายมื้อพอแล้วว่ะ ไปผากเฮียนอยู่สิโนไปกินฮอดลูกแน่อย่าให้ลูกเฮียน
แนวมัน
เอามาทำมาไปเอามัน
เออขับมาก็ไปเอาหากินฮอดมัน
แน่โอ้ยงามแล้ว
เราก็อยู่กันเด้จุมือกัน
อืม
หากดีเธอมันไม่เอื้อยนี่แค่แน่มันใหญ่นี่อีนั่นใหญ่
แก้ว
อื
อีนี่น้อย
เอามาผ่า
มันคือ
มเดี๋ยว
คุณได้
อีนี่บ่กล้าปะเลย
ปิดกล้องก่อน <laughs>
ไปปะเลย
อืม
แต่ลำบากนั่นคือกำนั่งกับนั่นคือไปผ่าคุณกันได้หน่อยเฮียเนาะ
โอเค มาใช้เอามาพังนี้นี่
อ่ะ
เนี่ย
ถึงปะ
อ่ะ
ตัวนี้
ไม่ไหวทำไมไหวไม่ขอที
เราไปเจ็ดปีใช่ไหมเนาะ
ใช้เจียวใช้หยังบ่ได้มีบ่
เอาบ่ไปตามให้กันเนาะ
บ่พอแล้วตำมายาแล้วคันตำ
เอ้าตามแน่เนาะก็กินกับมันนี่สิบ่ได้ตามแจ่ว
ได้ยาแล้ว
เอาตัวไปกินบ่จัง
คันตำได้ยาที่เฮ
เจ้าวิ่งด่ากับพวกเลย
อือไปตั้งให้ไหนไปตั้งมาไป
อืม
ตั้งอารมณ์สิไว้น่ะ
ว่าไปบ่คนบ่อีกแล้วนี่กะอยากกินแกงวายไปเพิ่นบ่ได้กิน
อืม
เอ้าคำว่าอยากกูจะไปชื่อหายาหรอกแต่เพิ่นคำชื่ออ้าบ่ให้พอพอเพิ่นปลุกเวียด
อืม
มึงเจ้ามึงจะกินน้ำยา
ฮึ
เขาว่าอืมเขาว่าไปชื่อยาหรอกเพิ่นน่ะต่างว่าว่ะ
อะไรลูกน่ะ
ชื่อตู้เย็นได้แถมให้กูบ้านนี่พอวันอยู่พูดนะว่าอยู่
ใจว่าเห็นน่ะเขาดีก็คือกันนะแต่ไปแต่ก็มีเบิดทุกอย่าง
โอ้ ยจากเวทผล
ฮะ
ฮอดรถจอกรถจักรขี่
เรื่องใช่เพิ่นน่ะ
อยู่ไส
อยู่กรุงเทพ
อ๋อ
เขาชื่อตู้เย็นได้ไหมเพิ่น
บ่มาเฮ็ดงานผม
มัน มาพลอยู่พูดบ่อะไรมาพลนะ
ไปซื้อใช้ได้บ่
อ
ใช้เครื่องอืยู่เครื่องกิน
ม อ่ะดีแล้วผมมีรถกระบะ
อืม
เพิ่งไปกันจะไปทำจักแล้วจังมา
อืม อืม
เราไม่เฒ่า
หนังพริกดิกอะ
เขาว่าอยู่แม่เฒ่าก็จม
อยู่พื้นนี่นะ
พ่อเฒ่าก็จม
มันสบายเด้
เพิ่นว่า สร้างเป็นแท้เพิ่นชมมันก็มาก่อนกลัวจังไปใหม่มันบ่ได้คิดว่าอยากมาเยี่ยมลูกเยี่ยมเมียมันสร้างเป็นแท้บัดนี้
ตกนะลูก แม่นของเพิ่นนะสิไว้บอกน้ำ
แม่ของเพิ่นอยู่
บอกน้ำไหน
เขาบอกอยู่ให้มาอยู่ได้แถมเขาว่าให้มาอยู่สงกรานต์ให้มา
เพิ่นว่า อืม
เฮ็ดได้จ้ะ
มาเยี่ยมเมียบ่เมียอยู่บ้านบ่
บัดบัดเพิ่นว่าแม่ของเพิ่นไหน
เอ้าเมียมีท้องอยู่บ้านจนได้ลูก
อ
จนได้ลูกเลยยังบ่
เอือ
ม
มาอยู่หั่นน่ะ
มันน่ะ
ก็ต้องมาก่อนจังไปอีก
อืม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 
บ่คือแล้วตัวบ่มีเมียบ่
มาเลยสงกรานต์เด้อ
แต่เพิ่นว่าได้เสียเพิ่นเท่าใด เฮ็ดละ
เอาหาเงินมาให้ลูกจากแล้วก็ได้เนาะ
หาอยู่
หาอยู่เพิ่นหาบ่คือเฮาเนาะช่างว่า
เรื่องหาน่ะหาอยู่
เฮ้ยเฮ้ย
หากูเดือนเงินนั่น
เนาะ
อืม
เอามาให้ลูกให้เมียน่ะ เออ
ฉันมาแล้วก็ได้สิว่าเราให้หยัง
เฮ็ดได้จ้ะตัวเป็นก็ถ้ามันเป็น
อันแม่นได้เฮาเนาะโทษทำไม่เฒ่าเขานะ
เป็นก็ถ้ามันเป็นผู้ใดจะได้บอกอยู่ตัว
ว้ายไข่บ่ได้ชุบเลยนี่นะ
นี่เอาตัวนี้ตัวนี้ชุบ
เอานะมันสุกนะ
แล้วเราต้มชาตัวนี้ชุบ
อืม
ลูกไอ้
หันจัง
อาสิได้แม่ป้อนข้าวต้มได้ ต้มมันกระดูกลงเฮิมมานะ
วิดีเอ้ย
มามาพี่น้องมา ต้มคือลูกลุงเฮิมนี่นะ
ขายดู ตัวปากตัวคอลูกกู
น้องนี่นี่เพิ่น
ขายดู
แบบเดียวกัน
ต้มใส่ผักใส่ไข่
อืม
ใส่หมู
ผู้นี้อ้ายลุงเฮิมอ้ายแท้ๆหรอวะ
เอาอีกแล้ว
ทางออก
ห่างห่างห่างกันจักปีนะกับลุงเฮิมฮะ
โอ้หลายแล้วเออผมกันน้องเป็นที่ที่สี่ที่สามที่สี่ที่ห้านะ
บ่คือกันเนาะ
บอกคือบ่
เราคือได้เป็นลุงกับบ้านเอ้า
ฮะ
เราเป็นน้องก็เราเป็นลุงบัด
โดย อ่า จักปีเจ้าจักปีเจ้าจักปี
หกปีว่ะ
หลายแล้ว
เออหกปีเลย
หกปีเต็ม
คือ
ว่าจะย้ายย้ายเขาทั้ง
บ่หยอกดิ
เอ
รอดว่า
คือพอลุงทางเหนือนั่นบ่
อ
เออย้ายทั้งทั้งเหนือ
เออหกปี
เราเราหกสิบแต่เราว่าหกปี
แล้วว่าพิษเนาะ
อ้าวเอาว่าโอเป็นเลย
คนมักเฒ่าที่ว่าว่าหกปีบ่
อืม
ผู้เฒ่าลงลืมหั้นนะ
ต้องถามแล้วแล้วก็คืนนะแล้วก็แล้วก็ลืมไปแล้วนะ
บ่จักเลยเป็นบ่จักไอ้พุ่นน่ะ
แล้วก็อายใช่
อืม
แค่นั้น
ว่า
กินหลายแค่นั้นลูกกู
ใช่ไหม
หน่อย
ให้กินหลายฮะ
แต่เธอน้อยเอาลูก
พ่อกินเนาะ
ลุงเฮิมแล้วว่าเราเท่าไหร่ก็ฮึ คือว่าสามสิบแปดบ่
เอากับแม่ได้นี่ก็ที่สิปลายเนาะ
แม่นบ่
เอาสามสิบแปดบ่ดูเพิ่ม
สามสิบแปดได้
อืม
สามสิบแปดปีแล้ว
เบิ่งอยู่ก็จะจุดเป็นยุง
ร่างเป็นลูกหมูใช่ป่ะพ่อติ
สามสิบแปดปี
หน่อยแล้ว
ถ้าเป็นลูกหลานแม่หมู่อะ
อันดิ้ง
อดี
อันดิ้งเป็นลูกหลาน
อืมบัดนี้แหละอ้ายอ้ายลุงเฮิมล่ะมาเอา เอื้อยบอลี่บ่เตียงบอลี่พี่น้องเอ้ยเป็นคือแม่นลูกพี่ลูกน้อง
ด่ากันสบายเนาะ
อืม บอลี่ห้องเพิ่นละห้องเรากับห้องพี่อ้าย อ่า
วันนี้
เป็นญาติพี่น้องกัน
มาทางดูเพิ่มเกิน
เอาบอกนั่นแล้วบอกว่าเพิ่นไล่ลูกได้เนาะบัดไล่การล่างลายออกมาเหรอได้พ่อมีน้ำหวานไล่ได้แถม
แม่น
ไผ
ว่าเมียเพิ่นอีกแล้ว
เมียไผ
เมียอาใจอาดิงนี่
เออ
สองคนนะลูกนะ
ไอ้ว่าอุ้ยเมื่อยเลยแต่จะมีแต่น้ำหวานจำนี่กูยังเมื่อยว่า
กินแล้วว่าเอาอีกเอ้า
เมื่อยตางอ่ะเด้
แช่ไม่ถูก เอาข้าวใส่น้ำก่อน
อืม
ใครอยู่มันไหนจำยิงจำใจเนาะ
เออชามนี้แทบใช่แล้วอ่ะ
บิวได้ใช่บิว ผู้หญิงหรือผู้ชายน้องอ่ะ
ไปเด้อจะนี่เนาะจนมาเฮือนจนสิเก้าบ่ได้หั่นน่ะ
เราก็ได้สี่ปลายนี่
ไม่บ่เฮือนแล้วนะ
อือ
ตัวนี้บ่หรือตัวไหน
หลังใต้
ตัวนั้นเนาะตัวนี้
เออ
นี่เฮือนบ่ใช่
เลยค่ะ
นี่คือใช่ตัว
อ
ของไอ้
ื
อันนี้ว่าเก่านี่มันไปจะหึงแน่
ม
อืม
จะเข้าเช้าปีแล้ว
อืมแล้วยังบ่มาอยู่
อืมเก่าบ่ได้เฮือนน่ะ
เจ้าบ่เจ้าอีจ่าก็อีโบปีเดียวกันปีสองพัน
ลูกชายแล้วลูกชายหลาวแม่แย่เจ้าบ่คิด
โอ้แม่ มีมีมีจักคนแท้เดี๋ยวนี้
แปดปีแล้ว
เฮือนน้องนั่นนี่
จะคนพี่น้องอ่ะ
แม่จักคนน้องไงบ่
หกคน
หกคน อืมผู้หญิงผู้หญิงจักคน
ยิ่งกว่าไม่นะ
ผู้หญิงผู้เดียวบ่
เจ็ดคนตะกี้เสียคนหนึ่ง
อืม
มีสองคน
บ่ชมบ่ชื่นว่า เอ้าก็แม่นอยู่แล้วบ่ชมนะอ้ายเรา
อืมอืมเอ้าแล้วก็ แล้วก็อันลุงลุงเฮิมนี่ต่อกับต่อกับเจ้าบ่อยู่ว่า
เออ
บ่บ่ใช่
อืม บ่ใช่
ใช่ไหมน้องน้องไหมหมู่ใจวะ
ใครเป็นลูกกบ
ลุงเฮิมอืม
ชม ชมพอมึงหลุดนะ
มันมันเป็นคนที่คนคนที่หาแล้วใจ
ลูกเคยหน้าเตียงใต้นะ
อ
มันจะว่าคืน
ม
จักบ่
นั่นอะไรนะ
นี่ในเตียงตาเชาที่เฮือนแม่สอนได้
ทางแบงไงเด้ <laughs> เว้าเบิดน้ำหลาย
เอ้า
นะ
ว่าบ่นานที่ไหนบ่จักดอก
อ๋อลุงเฮิมนี่เป็นคนที่ห้าพี่น้องเอ้ย อืม
อันนั้นอ่ะ
ที่ที่หาได้ที่หาได้วะ
อืมลูกคนที่ห้าเรามีลูกเจ็ดคนบ่เสียผู้หนึ่ง เสียคนหนึ่ง
เจ๊กินยังแก่
จุลามานแต่ลูกชายนะเนาะมีแต่ลูกชาย
ใครดึงเหรอ
ชายเพิ่นตัวไอ้รถเนี่ย
ลูกชาย โอ้โอ้โอ้
มันใช่นี่เนาะ
อ่า
อืมกว่าให้มาปิ้นกินแท้อ่ะ
อืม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 
มัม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 
กินอิ่มเท่านั้นให้แม่กินบัดนี้
ผมกระเป๋ยกันแล้วแหละผมก็ได้
กินน้ำกันจับกินน้ำกันใช่เลย
คำหนึ่งคำหนึ่งให้ลูกกินคำหนึ่งให้แม่กิน
แม่ คำหนึ่งลูกกินคำหนึ่งแม่กิน อืม
เอา
ใช่ปะ
เออเออเออเอื้อกับมันคือจะไปจะไปของหม้อไปเลย
อื่น อื่นเด้อนิ้ว อื่นไปตู้จะเอาหมูแปลกมาต้อน
เอ้ย
ปิดเช่านี่
แล้วมาตอนไอนะ
หมูแปลก
เขากินยังให้เขาลี่กินอยู่
หมูแปลกบ่วิว
หมูแปลก อ้าวมันเดืองคือมุงชุกนี่ได้ใบมันเกิดมาเดืองไปชาติด้วยได้ใบ
หมากมันนะ
เออหมากมันน่ะ
อืม
เอ้า
น้อยๆถ้ากระปั้นกระเดืองคือมุงชุกนี่
เกิดมาเป็นเรื่องแล้ว
ในแนวไม่ใช่
อ้าวเอาอยู่ของในรองเช้าให้อันลองกันปิดเดี๋ยวนี้บัดนี้ของพ่อยชายปู่ถ้าได้ปิดหากระทำโอยนางนี่ได้เดี๋ยวนี้ได้แต่ว่าที่ถุงยางไปห้องนั่น
เออ
มาหุงเปะ
อะลูกอ่ะ
มุดเขา
มีมาหุงเปะอีก
หงเป็ด
โม
อืม
เอาหมโมแปะ
หมูโม่คือหมูหุ้งเพิ่นน่ะเรื่องคือหมูหุ้ง
เรื่องแบบฮุกนั่นนะแบบฮุกทุกเหรอ
ออกมาในเดืองอะไรนี่
เนาะ
เข้ากับปั้นทำนี่กับเดืองอะไร
เดี๋ยว เอามาจะพาพาเด้อ พาพาเด้อ
จักมาเคย
เรื่องครับครับ
ได้มาแต่บ่
นอนไว้ก่อนเออมามาไม่นี่แหละเอามาไม่นี่แหละสิมาเบิ่งน้ำ
หลายอยู่ อืมครับ
เอาล่ะเอา
หมังโมแปะ
ป้ามันได้ตุ
เรื่องคือฮุกทุกเหรอ
เดืองคือมุงชุกนี่ทำนี่ออกมาเดืองหน้าคู่กระคือมุงได้ตุ
อืม
บัดทางในเป็น
อืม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 
แบบทางในมันอีชายพามันชุกแค่ใบเดียวกัน
คือกันแดงคือกัน แดงสีชมพูนะ
แดงกัน
อือ
อืมแปลกท่านเจียวว่าว่าจะมองแปลกวะ
บ่เคยเห็นเคยได้เนาะเคยเห็นแต่น้ำมัน
หน่อย
น้ำมันเพิ่นเอาลงหั่นนะไปน้ำคลิปน้ำหยังเคยเห็นแต่ว่า
เห็นไกลๆมันเดืองนะเห็นร่องโมน้ำผึ้งน่ะ
แต่ แต่น้ำบ้านเฮาบ่เห็น
บ่แล้วอันนี้มันแดงคือกันกับหมูเฮานี่แหละ
อ๋อ
เอามาเบิ่ง
มาข้างนอก
แต่
เอามาเบิ่ง
เดือง
มาฮอกหมากข้างนอกเรือคือมุงทุกแดงเหลืองมุงทุกเนี่ย
แบบมุงชุกแก้วคู่ก็ได้ไปนั่นเดี๋ยว
เอาผ้าทางในมันออกสีเหลืองสีแดงคือกัน
หัดแรงหัดชุก
ได้
ถ่ายรูปเม่นค่ะ
เอามาหน่อยเด้อ
เอาเบิ่งเอามาเบิ่งก่อนมันพอกิน <laughs> เอามาหายากเอา
เอาบ่อื่นนี่ได้สิปิด
เอามาอะไรมากได้พ่อบางทีอด
เออเด้อ
จังมีหน่อยมีหลายยังคัดอยู่นะ
บ่ได้เนาะ บางทีพาก่อนไว้มาเพิ่นบ่เห็น
พ่อพาพ่อพา <laughs>
ลายหมากนี่มันทันได้แก่
โมแปลกบ่วิว
มันทันได้แก้ของคัดหมากตีนมันเนาะ
อืม
ให้ลูกเอา
บ่ได้ไปหาล่อถ่ายคลิปเนาะบิวเนาะ
ยินไหมว่าข่าวนะ
ไปบ่บิว เงินแต่ว่านี่ก็แต่ละท่านได้ดูของกลาง
แต่บ่เห็นสิไปเจื้อติ
ไปไหม
นี่เด้อนี่ตัวนี้เงินกลับมานี่เท่าไหร่ จากว่าบ้านนี้ตัวนี้มันทันได้แก้เลยหากแก้ตัวร่องนั้นแล้ว
สี่ สี่สิบห้าพัน
บัดนี้ตัวนั้นมันบัดอันนั้นเด้
เอาใจให้แล้วเออ
ขอบใจลาย
เอา
ไปไว้อีนี่ไปเอาไม้กูพักกระลำนะไปบอกมึงว่าอยู่กูพัก
เอาบ่
เออแล้วกว่าน่ะ
เฮ้อ
อันนี้อยู่เพิ่มเลยว่ะ
เอา
เดี๋ยวเองก็นะที่ไหนได้
บ่หน้าเป๊ปซี่ไปกินบ่พี่ไปใช้ไปนั่นบ่
ไปหน้าสิไปหน้า
ไปไปหน้าไผ่พลอยน้ำบานไปยื่นเอายา
อืม เอาไปไหมเป๊ปเป๊ปซี่ก็น้ำแข็งสักขวดสองขวด
อีกว่า
ไปกิน
เอาพักกระลำให้หนึ่งก่อน
เนี่ย ยี่ดิใช่
เพื่อร่วมกินข้าว
มันกำลังขั้นได้ปอกเออ
การกินไข่แล้วกิน
อยากกิน
อืม
อะไรเป็นของวิตามินกินนะ
ฮะ เว้ย เว้ยเว้ย
อ่าแล้วกินกับหมูแล้วก็แซ่บนั่นกะ
เออกินจะบดอันนั้นหมดเก่งแท้เลย
บ่นาง
มันก็เล่นเนาะเล่น
ไปใช้มานี่
ไง
อ่า
อ่ะ
โอ้ย
ไม่สมกินข้าวดอกแต่งคือเก่า
เอา กินข้าวกินน้องตี
มันไงตีนมันอ่ะ
ออกมาเป็นไง
พอมันนี่โอ้ยอุ้มจมโนนั่นผู้ใดกันน้ำข้าวกี่เดือน
มันไงตีนน้องเดียว มันไงตีนน้องไม่ดีแรงๆนี่
เจ็ดเดือนปลายอะ
ยำสิ้นใช่แล้ว
คนหุ่นดีนะ เฮ็ดน้องเจ็บลูก
บ่เฮิงร้อยยำชิ้นแห้งใช่รถเนี่ย
โอ้ยไม่เจ็บเลย
ยำแล้วอ่ะสองคำ
โอ้ยดิวก็แต่หาที่เรือไม่ได้อีก
กินไหม งำมับ
นัว
อันนั้นบ่ได้กินนะอีเนี่ยบ่กินชิ้นได้บิวเลย
กินแน่นี่ยำสองคำลองเบิ่งกิน
ว่ามันนัวบ่เนาะ
นัวเยอะ
อันนี้บอกการเห็นจี้ในไทย
นี่บ่ได้อันนี้กินข้าวที่ดอกได้กิน
เมียกินเบิดแน่เนี่ยยังกินเบิดนี่ อ่าลงไปนะลงไปนะ
แน่ว่าลุงเฮิมยานี่
คนงานมาเฮ็ดหยังน่ะ
งานว่าแต่นั่น
เออ
ประตูเขาเขาพ่อตา มาแต่เฮ็ดเฮือนมั่งมาส่ง
เฮ้ยเดี๋ยวกันยังเนอะ
<laughs>
เออเห็นบ่
เห็นบ่ลูก
ผมมาได้ช็อปเปอร์อย่างเด้
เอากินมากมา
ยืนเอบิวเนาะนางเนาะเอบิวเนาะบ่ไปแล้วเนาะ
อืม
ไม่ดีวะ แล้วก็จะคันนี้
น่ะ
นี่คือคำไว้แค่รถ
รถเบานั่นน่ะ เบาใช่บ่ ไอ้สานุชเห็นไหม
อ๋อ
อืม
ใจกับเขาบ่มักติหยังเว้าใช่บักใช้ คันสาลี่เอาเอาอยู่เฮาแม่เอ้ย หักเด้สาลี่ก็มีผู้บ่าวแล้วว่าโทรบ่หักโทรศัพท์
มักสาลีบ่
เออมักสาลี่สาลี่มันบ่มัก
เอานะแม่ถุงยางช่อนอีก
เอออะไรมันก็เบอร์อะไร
นะ เออเอาได้หมดนะ อ่ะก็ได้เอาใส่หม้อเลยใส่หมูน่ะบ่ได้นะ
อ่าเฮ็ดไปได้กิน
อันนั้นแหละจังถามต้มนึ่งกินก็ได้
โอ้ยกอกาวันนั้นก็ต้ม อืม
อืม
เออ
ข้าก็ยังไม่เคยกินนี่กัน
เรียกน้ำเอาเลย
จะเอากิน
เคยเห็นอยู่พังไทย
โอ้ว่าจะต้ม
อยู่ที่โน่นก็เห็นว่าเขาขายได้
อืม มันเฮ็ดกินด้วยเหรอ
มันเป็นของเพิ่นเนาะ
ต้มจืด
มาจากปากเซ่บ่ได้นี่เนาะอืมเรื่องอะไร
ไปปักเจ
น้องเมฆน้องเมฆ
มาแต่ปากเชปากชัน
บ้านน้องมิ
อืม
เพื่อนเพิ่นเนาะ
มักคือหยังเนี่ย
ไอ้นายดมแท้เห็นไปดมไปดม
กว้างก็กว้างเดินก็กว้างหมากกะเพก็มี
มาแก้มน้องลูกน้อง
อันน้ำมันก็เต็มหมดทั่วที่มันก็
อุดมสมบูรณ์นะดิทางนั้นน่ะมีแต่ภูเขา
ดุมันเด้เพิ่นดุมัน
อืมเพื่อนบ่เมฆเพิ่
พวก
ภูผาป่าไม้อ้าไงจุบน้องไง
น
นะ
ไงจุบน้องโอ้ย
เอาเข้าไปอ่ะ
มันอยู่แถวนั้น
บ่กินไว้อ่ะ
แล้วนี่สิไปเลย
มันมีเขามีภูเขาให้ปลูกหยัง
ตื่นไปเช้ามาเลยเขาหดผ้าคนหญ้าเขาเลยบ่มีเวลาเลยบัดนี้นั่นน่ะสิให้มันไปยืนเอายาบัดตอนแดง
นึกว่าสิลมกินนะบ่กินบ่
อืมอืมอืม
อาจจะจะอ่านด้วย
อืม
ไปเที่ยวอยู่ดีเลยบ่
ไหวไปมันก็ไปแล้วอี
ไปเที่ยวอยู่ดีเด้อ
เป็นลูกกว่านั้นเด้
เอาดีแบกคนนึงอ่ะ
ตายข่อย
บ่ได้ถ่ายเขาคลิป
<coughs> แม่น้ำอารมณ์แบบไหม
แต่แม่มันจะจ่ายผมมันจ่ายเอาโลด
กินอยู่บ่ ใจให้ที่ให้นะ
พอดีแล้วมาหุ้งชุกกับบัดมาสิป้าไม่เทือนชาวตุ้ยแล้วบัดโตมาไว้เอาเด้อ
เลี้ยงเลี้ยง โดยโดย เอาเอามาหุงแปะ เอ้ย
เอาว่าอยู่เนาะเฒ่านี่ว่า
โมโม่
เฒ่านี่ว่าเฮ้ยเพิ่นดวงคือหมาหุ้งมันก็สิเป็นตะกินอยู่บ่ตัวสิได้ปุ้ย
อร่อยหุง
<laughs> ว่าเราขึ้นมาพามันนั่นหวานจะเจือ
อืม
ยังไม่เคยกินนี่เคยได้
อ้าวบ่เคยนี่ก็ก็ตะปูก็มันจะได้มีได้เงินได้น่ะ
เอานายมันปลูกไว้ต่อแล้ว
หากระเป็ด
เออเอา
ก็เขาว่านะครับถ้ามัน
ชื่อพวกเก่าแล้วก็มีเก่านะมัน
ถ้าของถือกันมีในตู้
มันของมันแบบนั้นมันเป็น
เออ
เอา
ถ้าของไปได้จะมี
เอาเอ็มเอ็มร้อยมาให้พี่อ้ายเนี่ยเรากินบ่กินเอ็มร้อยบ่ได้กินยัง
เต็ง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 
เนี่ย
บ่เด้อบ่เด้อ หยุดเด้อ
คอเจ้าในลูกเจ็บคอ
คอยังแหบอยู่บ่กินก็ยะ
จะได้มาแต่ตลาด
เออตลาด
โดย
ขายในบ้าน ขายแขก
เพิ่นมาแต่ขายแต่บุญพู
เจ้า เจ้า บ่กินก็ยาโตน่ะ
มันหวาน
เป็นบัดดูล่ะไปชักก้นอีก
ตรงยางชอดเอาเด้อข้างใต้หัน
มาลงมาขายเองเด้อดิ
เจ็บคอ
ยางเด้อ
มาได้ละ ได้ครับจ้ะ อืม ไปแล้วบ่กินก็ยาเนาะ
แล้วพังแล้วพังหมอบิวนั่นก็ไม่เตรียมหมอบิวควักเอาอะ ลูกน้ำมีน้ำมีน่ะมันบ่ได้
ข้าประจำบ่
หมอนี่น้อยนี่บึ้งหืม หืม หืม
กินแล้วบ่
อืม
กินแล้วบ่
อืม
อืม
อืมเอา
ไล่เอา
พอบ่คนเดียว
พอแล้วโอ๊ย
ฮะ
อะไรพัดสิให้สิดอก
บ่ให้แล้วเอาเอาอีกแล้ว
นั่งยกกันแพ็กไปแล้วนะ
ยกแพ็คข่อยกันนี้ก่อนแล้ว ก็เบิ้ล
ไปนี่ก็ยังเชื่อมกินได้ดีว่าอีเงินบ่สบายได้
อืม
บางหมู่บางมีมันที่ได้ผลมาฟังเหม็นถูกตารางถูก มันเห็นแล้วมันให้
เอาละ
โอเคโอเคไล่เอา
เป็นอะไรกันได้ก็
ได้เห็นช้างเงินไล่เบิ่ง
มัมมัมมัมดูแบบมัมมัม
ไล่มัน
อยู่อยู่ไปแล้ว
เออ
เจออยู่
เห็นบ่แล้ว
คันบอกอย่าคนตกใจดิคอยชี้เหรอ คันบอกอย่าคนตกใจคอยชี้เนาะ
เอาดูดิ เดี๋ยวเมื่อวันนั้นมาตู้มามาป้าแม่นมาแหววเด้อเด้อ
เออ
มาเกลือบ่เขานี่กินนี่
จะว่าเอาไปขายวะ
เอา นี่ นี่ก็มะเขือปักชี
เรื่องเอาไปขาย
นี่ก็มะเขือบัดโคก
บ่คันบ่พริกกระโปงกระพอเนียนกินแซ่บเลยนะ
เออแช่อยู่ห้องกับว่าเธอเพิ่งจะกินแช่อยู่ ไปว่าไปหน้าเนาะ ไปว่าเก็บหมูได้ลูก ไปเก็บหมูกูปะ
มันไกลสิลูก
อ่าโตพี่น้องเอ้ยนะป้าสิไปได้แล้วบัดนี้ใช้ก่อน หาเงินจ่ายก่อน เท่าไรก็กินนี่ห่าน เก้าสิบพันกีบ อืมโอเค อ่า เอาหลายก็หันให้หลายก็หันบัดนี้ อืมมันก็ อ่าช่างประเทศจะคนนี่
สองคนเหรอนะ
สองคนนี่บ่อ้าววานนี่คือหลายอยู่ซะ
เอาผู้ไปเฮ็ดน้ำคำเพื่อนสนุก
เออเอาโอเคเดี๋ยวที นั่นเอานี่ไปให้ช่างลายมันก็ เหลือสิบพันบ่กินนี่ เพิ่นกินหยังก็ฮึ เออ บ้าติ เกมร้อยแล้วกินอยู่ติเบิ่งอ่ะ อ่าโอเคมึงเปิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อรู้ช่างลายด้วยฮะ ช่างลายกับช่างกินเอาเอาเครื่องดื่มยัง ช่างลายกับช่างอุ่น เอาน้ำเปล่าบ่ เออ โย่บ่เนาะ คนซื้อให้ก็เอายังก็เอาแล้วเราวะพี่น้องเอ้ยโอเค เอาอันนี้ไปให้ช่างเพิ่นก่อนมา อ่าตัว เพิ่นอันนี้อยู่ แต่งเสา เดี๋ยวสร้างสองคนเนาะ แต่งเสาอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเสา ละขั้ว สบายดีเด้อสบายดีสบายดี โดยสบายดีช่างหลาย
สวัสดี
โดยแยกวงแยกช่างลีแล้วบ่
โดยแยกเนี่ย
แยกแล้ว
โดย
<laughs> โดยโดย
ไปเลย
อ่า
แยกท่านได้ไป
พี่น้องเอ้ย ดังดังละแยกบ่ดังละแยกวง
จังว่านี่แหละ
<laughs>
หนังนี้
เออ
ว่าแล้วก็พูดกัน
พี่น้องเอ้ยนะเอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยสิแล้วแล้วบ่
ลูกพ่ออยู่แล้วนะ ใกล้แหละ
แล้วก็อันนี้เพิ่นจงจงไว้ใช้หยังตัวนี้
ติดตากะโล
อืม
อ๋อแต่กะโลนี่บอก
เป็นตากะโลโชว์ พี่น้องเอ้ยเนาะตัวนั้นใส่แล้วบ่ยังอยู่ตัวนั้น
ยัง
ถ้าเป็นสีไหม้เอาสีไหม้ใส่คือสีงาม
อืม เออมันมันแล้วแต่เจ้าของเพิ่นดอกนะ
อืม
เพิ่นเพิ่นสั่งให้เฮ็ดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้น
เช้าแล้วเหรอ
<laughs> เออไปไปซะพี่น้องขอตัวก่อนบ่ลีก็ได้บัดนี้อ่าสิออก ไปข้างนอกก่อนค่ำเลยพี่น้องเอ้ยพอดีพาน้องยูริมาแวะกินข้าวอยู่ เรือนย่าเพิ่นเนาะแล้วก็สิได้ออกไป ข้างนอกบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอ่อเหลืออยู่เท่าใดก็กินนี่ เหลือสิบพันบ่โอเค อืม ยูริอยู่นำมีตู้บ่
อยู่ใกล้ได้ยังดีนะ ยันแม่มันนอกไปหมดละ
เดี๋ยวน้ำประตูเลย
อยู่เราแบบนี้บ่วิทย์ให้
อ้วกไปจ้ะนั่นบ่อืม
ประตูประตูสิเอาน้องดีๆนั่นนะ
อยู่ได้เฮิงอยู่เวลาเพิ่นหาแม่เพิ่นพุ่นแหละอึกทึกแล้วบัดนี้ อืม
อืมขึ้นนะ
อืม
อะไรน้อยนี่ก็ได้
ไม่ใช่ลูกไม่ใช่ นี่
จืออย่างนี้
อืม
แม่นบ่ละแม่นบ่ละ
อยู่นี่เป็นหยังอยู่นำประตูเป็นหยังโอ๊ยตายตายตาย
เออเนาะ
เอ
เฮ้ยเห็นแม่แล้วอ่ะ
เห็นแม่แล้วนั่นแหละ แน่ มาใช่ไหมมามา
จือเลยครับ เฮ้
เฮ้ย
เฮ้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  เฮ้เฮ้ เฮ้อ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 
นี่
เจอแล้ว แม่เนาะ
<laughs> โอเคบายบาย บายบายไป โอเค เนาะอืมไปบอดี้ขอโตวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดินเออ ขอโตวเดินทางก่อน สิบ่ายสามแล้วบ่ายสองกลัวๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าไป ขอตัวเดินทางออกไปพาน้องเมย์น้องยูริเพิ่นออกไปทำบุญสุนทานก่อนมื้อนี้ก็ได้เพิ่นยังออกไปข้างนอกว่าซั่นเนาะ อ่าเอาสบายดีกันยามบ๊ายบายเด้อพี่น้องเด้ออยู่เฮือน ลานวิวคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโดย